เสาแหบๆแล้วผม <laughs> ปู่ชูแล้ว
728เอา
728ปู่อ่ะ
ปู่ชูแล้วอะไรปู่
ลืมละ
ลืมปู่ <laughs> ปู่ลืมแล้ว ชู 2 นิ้วปู่ชู2
อืม
นิ้ว28 28เนอะ
728
728
728 728ปู่บอก
อย่าบอกใครนะ728ตูนะครับด้านหน้านะครับคุณผู้ชมในทางมาลำบากมากนะครับไม่รู้เอ็ดถอยรถกลับไปได้หรือเปล่า <laughs> นะฮะ นะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูปูกันนะครับนะ ใกล้ วิหารองค์ปู่เจ้ากาดำก็ถือว่าใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเดินนะครับ นะ ซื้อ เครื่องดื่มไปถวายปู่ด้วยนะฮะ อู้นี่อะไรเนาะนี่เนาะสวยงามมาก ลูกกรงนะครับลูกกรงที่เป็น กำลังทำอยู่นะครับลูกกรง สวยงามจริงๆนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำอยู่นะครับคุณผู้ชมกำลังทำอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำ ก่อสร้างอยู่ด้านนอกเนาะ โอ้กำลังทำงานอยู่เลยสวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
ไปเรื่อยๆ
ถ้าใกล้ก็จะสวยนะครับอ่ะ โอ้โหใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้สวัสดีครับปู่
ครับ
โอ้ยเนาะปู่ก็นี่ครับปู่ก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนนานเลย นอกจาก ไม่มีเวลาจริงๆอ่ะดูครับคุณผู้ชม นะ คุณผู้ชมจำได้แล้วเปล่านี่คือปู่นะ <laughs> ปู่คำเสนนะครับ <laughs> ปกติแต่เห็นนั่งเขียวมาอยู่ นี่ให้ดูชีวิตจริงของปู่คำเสนนะฮะหรอ ชีวิตจริงของท่านก็จะเป็น นะฮะ นี่องค์อะไรปู่ปู่เจ้ากระดำนะ
อันนี้เป็นปราบพญากง
โอ้ปราบพญากงโอ้
เป็นปราบพญากงก็เป็น ปราบมาร เห็นไหมจับฉีกมารสองออกสองข้างเลย
โอ้จับฉีกเลย
จับฉีกเลย
นะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องของโบราณโบราณมันมีในตำราอยู่นะปู่เนาะ
นี่ในตำรา
แต่ว่าคนที่จะ ศึกษาจริงๆเนี่ยไม่มีหายากมาก
คือ ไอ้นี่ที่เอามาติดในวิหารเพราะว่าเป็นการป้องกันมารร้ายสิ่งไม่ดีชั่วร้าย
อ๋อ
เข้ามาไม่ได้ เราต้องใส่ปราบพญากงไว้ อันนี้เป็นการเก็บรายละเอียด
อ๋อแล้วตรงตะปูนี้ไม่เกี่ยวนะปู่เนาะอันนี้คือ
อันนี้ยึดอันนี้ไว้ดิ
เอายึดไว้เฉยๆอ๋อ
เพราะว่าติดลายไงเมื่อกี้ติดลายแล้วก็เลยต้องตอกตะปูยึดไว้
ก็เอาออกเหมือนเดิม
เดี๋ยวหล่น
นี่ครับโอ้ ปู่ลงมือปฏิบัติเองนะครับคุณผู้ชม มันเป็นงานละเอียดเนาะปู่เนาะ
ใช่ไอ้เก็บรายละเอียดเนี่ยมันเราจะต้องเก็บให้เป็นเนื้อเดียวกันไง
กว่าจะ อ๋อ
ถ้าคนละเนื้อมันเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือยังไม่ได้เก็บมันก็จะเป็นร่องเป็น มันจะไม่สวยแต่พอเราเก็บมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยเราเอาน้ำปูน เท อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้
โอ้
ตามฟองอากาศฟองเนี่ยให้มันหายไป
จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยเห็นไหมเวลาเราใช้น้ำลูบน้ำปูนนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ต้องใส่ใจจริงๆนะปู่นะกว่าจะได้สวยงามเนี่ย
ต้องเก็บอันนี้เก็บต้องเก็บหลายรอบมันไม่ได้เก็บรอบเดียว เนื้อมันก็จะเนียนกว่า เราจะต้องใส่น้ำลูบไปเรื่อยๆ
อืม
ใช้น้ำปูนลูบ
ว่าจะบอก FC ว่าจะเห็นเลขนะแต่ว่าไม่กล้าบอก <laughs> ตามันใจมันคิดเรื่องเลขก็เลย
ใจคิดเรื่องเลขไง
มองไงก็จะเห็นแต่เลขอย่างเดียวเลยเนี่ย 47เต็มๆเลยน่ะ ไม่ได้คิดนะปู่ แล้วไม่ได้พูดเล่นเลยปู่47จริงๆนะปู่เนี่ย นี่4กับ7เนี่ย47นะปู่ <laughs> ไม่ได้คิดเรื่องเลขนะตัวเห็นจริงๆเรา แปลกมาก FC จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะเป็นแนวทางเฉยๆ ก็เห็นเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไงก็เห็นจริงๆ
เดี๋ยวจะเก็บอันนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะให้ช่างมาเก็บ
นะฮะ ดูครับปู เอาถวายปูตรงนี้เลยก็ได้เนาะจะได้แบ่งลูกศิษย์ลูกหาทำงาน
เดี๋ยว
ปู ฝากปูนี่เลยเนาะ
อ้าวสาธุสาธุ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวย
ไม่มีอะไรก็ให้
M150
นะ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ให้แรงเขาทำงานเราก็ได้บุญด้วย
ให้เจ้า
นะเราก็จะได้บุญด้วย
มาดูและ ดูรายละเอียดที่เรากำลังปิด
ให้ปู่ดูแนะนำหน่อยเพราะว่า
เห็นไหม
อู้สวยเนาะ อันนี้คือหน้าต่างอู้ทำไมคนลุกปู่
นะ
มาชี้ดูคนลุกเลย อู้รายละเอียดอันนี้ขนาดไม่ลงสีนะยังสวยมากนะ
อย่าง นี่อันนี้ต้องแกะต้องติดรายละเอียดเห็นไหม ยังไม่เสร็จเราต้องมาเอาลายดอกเล็กมาติดเนี่ยเห็นไหมตามนี้นะ
โอ้
นี่
มันไม่ใช่ง่ายเลยเนาะ ช่างต้องปราณีตเหมือนกันเนาะนี่ครับ
เอา นี่จะเพิ่มอยู่อันนี้ตั้งไหน
มาแล้วยืนในห้องทำงานของปู่เลยนะ
เนื้อเดียวกันเลยนะ
เดี๋ยวคอยดูรายละเอียด
นี่อันนี้ก็เรียบ เรียบทุกเส้นเลย คือ ทำให้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด ยังเป็นมือปัดอันนี้โรเป็น อันนี้ก็ได้ เป็นกันบางอย่าง อันนี้เรายิงบัตรอันโต มันจะเป็นให้ออร์แกนตรงเป็นมิติที่แบบว่า เหมือนกันเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งหน่วย เนี่ย นะ โอเกินไปนะ
ครับ
อันนี้ก็เด็กเนี่ยอันนี้ก็เรียบ ต้องเอาปูนนี้ ทำมาเรียบ นะ
ครับผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะตามเลขปู่คำแสนนะครับปู่จะได้เลขตัวไหนอะไรยังไงฝันหรือยังก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราก็จะมาสนทนากับปู่นะครับ หลังหวยออกนะครับก็เพิ่งมาเจอปู่วันนี้นะครับ เส้นทางก็มาลำบากช่วงนี้ นะครับ เอียดนะครับรีบ อย่างเต็มที่อ่ะคุณผู้ชมนะ ถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยงามเนาะ นี่ฮะถ้าเสร็จแล้วสวยงาม
ครุฑองค์ใหญ่
พญาครุฑด้านบนเลยใช่ไหมปู่เนี่ยโอ้
พญาครุฑองค์ใหญ่ตรงนี้จะอยู่
กี่องค์ครับเนี่ย นี่กี่องค์ครับปู่เนี่ยเยอะเลยเนี่ย
5 องค์มั้ง เยอะเลยนี่เป็นปราบพญากงองค์เล็ก
ปราบพญากงองค์เล็ก
มีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
อ๋อปราบพญากง
เนี่ย ก็จะอยู่มุมเสาหมดเลยอันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บน้ำปูนต้องเก็บน้ำปูนอีก
ต้องเก็บน้ำปูนเยอะเลยนะปูเนาะ
อันนี้ต้องเก็บอันนี้ทับหลัง
โอ้ปราบพญากง
ทับหลังส่วนนี้จะเป็นปราบพญากงอยู่ด้านทั้งข้างนอกข้างในแต่จะเป็นนรสิงห์แบกคาน
พอทับหลัง ครับถ้าใครมี คนที่โดนของเข้ามานี่อาจ็จะ
ก มานี่พวกผีกระเจิงหมดแหละเข้ามาในนี้
หาย เข้ามาตรงนี้ได้แค่เข้ามาก็หายหมดแล้วนะปู่เนาะ
ตรงนี้จะเป็นองค์ปู่จะอยู่ตรงกลางนี่
โอ้โห องค์ปู่เจ้ากระดำ
ใช่จะอยู่ตรงกลางนี้
เนี่ยตรง
เอามาติดเอาองค์ปู่ต่อยังไม่ได้หล่อ
อ๋อตรงติดตรงกลาง
ต้องรอเป็นปูนเอามาติดตรงนี้
ครับ
จะเป็นทับหลังขององค์ปู่เลยปกติก็จะเป็นพระนารายณ์ตามภาษาใช่ไหมพระนารายณ์
ครับ พระนารายณ์
พระ ทรงช้างเอราวัณพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณพระพญากงแล้วแต่ปราสาทที่เขาจะทำ
ครับ
แต่ปราสาทของเราก็คือต้องเป็นองค์ปู่กาดำ
องค์ปู่กาดำนะครับ
นั่งอยู่บนทับหลัง
ก็เพราะเป็นตำหนักก็เป็นอะไรในวิหาร
เป็นวิหารปู่
ปู่เจ้ากาดำนะครับ
ฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่องค์ปู่ในทับหลัง
ครับ แล้วก็อีกก็ไม่นานนะปู่นะเดือนหนึ่งน่าจะใกล้แล้ว
น่า จะประมาณนั้นเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็เริ่มเก็บลายอันนี้เก็บลายภายในเหลือภายนอกอีกกำลังติดภายนอก
ครับข้างล่างก็จะปูกระเบื้องครับปู่
ปูกระเบื้องข้างล่างนี่
ข้างล่างปูกระเบื้อง
จะเป็นอาจจะเป็นสีมรกต
สีมรกตเนาะ
สีเขียวมรกต
โอ้ลายสวยมากนะปู่นะโอ้โหสวยจริงจะเป็นสีอะไรครับปู่ที่ทาเนี่ยต่อไป
อันนี้ ก็คือตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีดิน
สีดินอ๋อเหมือนปราสาท
สีดินก็คือออกสีส้มๆแดงๆเหมือนปราสาท แล้วพื้นจะเป็นสีเขียวมรกตส่วนข้างในเนี่ยเราจะ ลงดำปิดทอง
ลงดำปิดทองเลย
ข้างในนะ
อ๋อ
เฉพาะโซนในวิหารข้างในข้างนอกก็จะเป็นสีดินข้างในจะเป็นดำปิดทอง
ดำปิดทอง ด้านข้างก็จะเป็นน้ำ นะครับคุณจะ
ต่อไปก็จะได้เท
เทในปู่
คานรอบ
โอ้ทานรอบตรงนี้ด้วย
เทคานรอบ
นะฮะ
จะเป็นระเบียง
เป็นระเบียงนะโอ้
นี่เห็นไหมเนี่ยกำลังติดเนี่ย
แต่เอ็ดก็ไม่กล้า
คือเรารายละเอียดทุกอย่าง
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็น
เราเน้นรายละเอียดทุกอย่าง
โอ้ระเบียงรอบน้ำเลย โอ้ใครก็สามารถเดินออกรอบข้างๆได้
เนี่ยตอนนี้กำลังติดนรสิงห์แบก อาคารนี้อยู่
แต่อาคารนี้อยู่เนาะ
แบกทั้งคานบนคานล่างแบกทั้งตัวอาคารเนี่ย
อ๋อเป็นนรสิงห์นะ
จะเป็นนรสิงห์
แต่ตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวโทรศัพท์ตก
ตรงนี้ก็จะเป็นลายนี้ทั้งหมดข้างนอกข้างในนี่ลายเสาตัวนี้
โอ้ ลายเสา
ก็จะติดลายตรงนี้อีก อันนี้จะเป็นลายเสาข้างใน
โอ้โหปูน
ยังไม่ได้เก็บน้ำปูนต้องเก็บน้ำปูน
ครับเป็นนี่แหละปัจจัยที่
อันนี้จะเป็น
FC ส่งมา
FC ส่งมาช่วยทำเพราะว่าเราเอามาทำวิหารตรงนี้ให้สมบูรณ์ให้สวย
ช่วย ให้สมบูรณ์เสร็จสวยที่สุด
สวยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดฉะนั้นเราถึงเน้นรายละเอียด
ครับ
อันนี้สนับประตู ก็จะมีทวารประตู อยู่ตรงนี้คือจะไม่ให้เหยียบทวารประตูแล้วจะมีลายแบบนี้แหละอยู่ตรงเป็นนี้เป็นทวารประตูให้ข้ามจะให้ข้ามเอา
โอ้จะ ตรงกลาง จะไม่ให้เหยียบ จะไม่ให้เหยียบเลยอ๋อ
ไม่ให้เหยียบประตูจะให้ข้ามประตู
เป็น
เหมือนในปราสาทของมันจะมีเขาเรียกว่าคานประตูหรือใน
ครับ
ของศาสนาฮินดูในโบสถ์ฮินดูอย่างเงี้ย แม้แต่โบสถ์ไทยก็มี
อ๋อแต่
เขาจะให้ข้ามเขาจะไม่ให้เหยียบ
หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะไปอาจจะเหยียบก็ได้บางทีไม่ได้อ่านเนาะ
นั่นแหละจริงๆเขาให้ข้าม
ให้ข้ามอ๋อ ให้ข้ามถ้าข้ามได้ก็ดีถ้าข้ามไม่ได้คือไปเหยียบก็ มันก็หนักเนาะ
เหมือนเราเขาเรียกว่า ข้ามสิ่งไม่ดี
อ๋อ ถ้าเราเหยียบก็เหยียบสิ่งไม่ดีไว้
ใช่
อ๋อ
เราต้องข้าม
ต้องข้าม
หรือชีวิตเราจะดีขึ้นเนี่ยเราข้ามให้มันข้ามไป
ให้ข้ามไป ยกตัวอย่างตรงนี้นะปู่
ก็เหมือนประตูเข้าใจประตูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม
ครับ
พอเราข้ามเข้าเนี่ย ข้าม สิ่งที่เราไม่ดีเอามาเนี่ยมันไม่เข้ามากับเราแล้วมันติดอยู่ตรงประตูทวารละ
อ๋อ
กันไว้เราข้ามผ่านมันพอเราออกรับจากสิ่งดีๆเราข้ามผ่าน
ข้ามผ่าน ครับ
เอาสิ่งดีๆก้าวออกมาข้ามออกมา
แต่ถ้าเราเหยียบก็เหมือนกับเราเหยียบสิ่งไม่ดีไว้
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับคุณผู้ชม <laughs>
เพราะว่า ในทวารประตูเราก็จะมี ของที่ไว้ใต้นี้อีก
อ๋อสิ่งที่ เขาเรียกว่าสามารถปราบสิ่งไม่ดีได้
ใช่ใช่ใช่ครับใต้
อ๋อ ใต
ทวารประตู้อีก
ทอนประตูอีก นะครับคนที่มีของมีอะไรก็อาจจะก็ต้อง
ก็ดู
ของที่ว่าไม่ดีเนาะ
เนี่ย ท้าวกุเวร หน้ายักษ์เห็นไหมหน้ายักษ์พญาครุฑเนี่ยก่อนจะเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหมลายจะเป็น
อ๋อ พยายาม โอ้โหเข้าไปต้องข้ามหลายขั้นมาก
เนี่ยหน้าครุฑ หน้ายักษ์
มายักษ์ ครับ อันนี้
คือมันจะเข้ามานี่มีพวกนี้คุ้มครองเราอยู่
อ๋อ จัดว่าอันนี้คือให้ดูแบบยังไม่เสร็จนะครับไปดูว่าเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแต่ว่า คอยดูเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็เอาปัจจัยมาช่วยปู่ในการ ช่วยทำวิหารด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ร่วม
สร้างวิหารร่วมกันสร้างวิหาร
กันสร้างวิหารเนาะเดี๋ยว
ที่เห็นเป็นหลังเล็กๆไม่ใช่หลังใหญ่แต่ว่าคุณภาพยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มาก
นะ
ทุกตารางนิ้วจะประกอบด้วย
เนี่ยเห็นไหม
ครับโยมดู
แม้แต่ข้างบนเนี่ย ยังต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
อันนี้คือยังไม่ได้เก็บปูนนะคืออันนี้ติดเฉยๆ
เนี่ยแค่ด้านบนนี่ยังเก็บรายละเอียดเยอะเลย
ใต้ท้องคานนี้ก็ติดลายอยู่ไม่ใช่จบแค่นี้
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมไอ้แม้แต่ตรงนี้จะเป็นลายบัวหมด
ลายบัวหมดเลยนะครับ เนี่ยด้านในเหมือนกันเลย ของตัวเลขนะครับที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมก็ ตีความฝันคลาดเคลื่อนไป
คลาดเคลื่อนไปนิดนึง
นิดนึงแต่ว่ามีคนเขาฝันถึงปู่ก็คือแม่นนะก็ปู่ไม่
กันทะเบียนรถใช่ไหม
ครับปู่ไม่ลงจากรถเลยแสดงว่าเลขปู่ไม่ลง
แสดงว่าเลขรถ
อยู่ในทะเบียนรถ
มันก็ออกมาเลขรถ
ครับ
เลขรถกับเลขธูปเราจุดคืนวันนั้นไง
เลขทูปอ๋อ
วันทำพิธีอ่ะ
เลขทูปใช่ไหมปู่
เลขธูป72
72 ก็อภัยขออภัยเดี๋ยวงวดนี้แหละพอดี
เพราะว่า
เลขมันดังปู
ฮะ
เลขมันดังเกิน
เลขมันดังเกินเขาก็เลยไม่ให้ออก
เลขดังตรงเลขปูมีแต่50ทั้งนั้นเลยหลักกิโลกับ50คนเข้ามากับ50เยอะมาก
ที่ไหนก็50เหมือนกัน
ผมก็ว่าโห
มันหลายสำนักหลายเจ้าด้วย50ใช่ไหม
50ครับเยอะมาก
ไม่ใช่แค่ของปู่ของคนอื่นก็50ด้วย
ครับ
ฉะนั้นงวดนี้ไม่พลาดหรอก
แต่ปูยังไม่ให้ใช่ไหมตอนนี้
ยังใจเย็นๆ
ใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้นั่นเกินเดี๋ยวจะดังเหมือนเลขปูอีกก็
นั่นแหละเราต้องเงียบๆต้องให้ FC ต้องให้ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ได้ก่อนสิ
ได้ก่อน
อย่าเพิ่งให้มันดัง
อย่าเพิ่งมันดัง
จะเขียนให้เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ว่ารอก่อน
รอก่อนนะปูเนาะใจเย็นๆนะครับ FC ต้องติดตามช่องรอก่อนเด้อนะครับนะขุมทรัพย์พญานาคติดตามรอใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลขดังเหมือนที่ผ่านมาก็จะมันจะเคลื่อน <laughs> ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ นะครับในคลิปนี้ก็ให้ดูวิหารปู่คำแสนนะครับ